สวัสดีครับพบกับช่อง BanBan OnTour อีกแล้วนะครับผมสวัสดี ผู้เลี้ยงวัว ทั่วประเทศไทยทุกท่านครับ ฝนตกครับวันนี้ครับ เอ่อหน้าหนาวก็ไม่มีนะครับ ไม่รู้จะมาตอนไหนครับปีนี้หนาวน่าจะมาช้านะครับ ก็ ฝนตกนะครับยังไม่ได้เอาวัวออกนะครับ เลยตัดหญ้ามาจากที่บ้านนะครับ ให้กินก่อนนะครับนี่นะครับ แค่นี้สองตัวน่าจะ อิ่มแล้วนะครับสองตัว
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยนะครับ
นะครับ นี่นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ ฤดูการเกี่ยวข้าวก็ ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับนี่ เดือนพฤศจิกาแล้วนะครับฟางก็ นี่นะครับเหลือแค่นี้พอดีนะครับ เหลือพอดีเลยนะครับ เกี่ยวข้าวเสร็จก็ฟางนี้ก็เสร็จพอดีนะครับ ก็วันนี้ก็ให้กินหญ้าในคอกก่อนครับสายๆก็ ให้ออกมาข้างนอกนะครับให้น้ำค้าง นะครับแล้วก็ฝน ที่ตกมาเมื่อเช้านะครับ น้ำค้างบวกน้ำค้างบวกฝนตกด้วยนะครับเมื่อเช้าน้ำค้างเยอะแล้วก็ฝนตกมานะครับให้มันแห้งนิดนึงครับสายๆออกมานะครับ นี่ครับ น้องมะขามนะครับ สิบเดือนครับ ลูกผสมบราห์มันครับ แดงเข้มนะครับพี่น้อง นะครับ ราคาวัวเป็นไงบ้างเนาะพี่น้อง เอ่อ พี่น้อง ท่านใดครับราคาวัวพื้นที่ไหนก็แจ้งมาด้วยนะครับราคาอยู่เท่าไหร่นะครับตอนนี้ ผมยังไม่ทราบเลยครับราคานะครับ ก็มีขึ้นมีลงบ้างนะครับแต่ราคา แถวแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เท่ากันนะพี่น้องนะครับ ก็ ดูแลกันไปนะครับเลี้ยงวัวนะครับ หลังจากฤดูการทำนาใกล้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็ได้เอาไปผูกตามทุ่งนา นะครับ บ้างนะครับ ให้มันเดินยืดเส้นยืดสายนะครับ เพราะหน้าฝนอยู่ในคอกนะครับ แต่คอกก็ไม่ได้เปียกนะครับพี่น้องก็ ไม่ได้เปียกเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะเอาหญ้าให้กินตามรางฟางก็หมดแล้วนะครับ เมื่อเช้าฝนตกแต่เช้าเลยพี่น้องครับ ก็เลยไม่ได้ออกนะครับ ตามจริงว่าจะออกตั้งแต่เช้านะครับฝนตก เลยไม่ได้ออกนะครับวันนี้ก็คาดว่าน่าจะตกอีกนะครับ นี่นะครับ ฟางก็เหลือประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เอาฟางออกก่อนนะครับพี่น้อง เพราะว่าจะให้หญ้ากิน นะครับ เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น อ่ะมาอยู่ทางนี้ก่อนอ่ะว่าไงน้องครับ นี่นะครับลูกผสมบราห์มันนะครับ สิบเดือนนะครับ เข้มๆนะครับ ช่วงนี้นะครับมันมาอีกแล้วคำว่ามันมาอีกแล้วคืออะไรครับ lumpy skin ครับพี่น้องครับในย่านแถวนี้ครับเริ่มระบาดแล้วนะครับดูแลวัว ของพี่น้องด้วยนะครับ ดูแลมันสังเกตวัว ทุกวันนะครับพี่น้องนะครับ เพราะว่ามันมาอีกแล้วนะครับ มีวัคซีนก็ฉีด วัคซีนครับแล้วก็ดูคอกนะครับอย่าให้เปียกนะครับ ดูแลให้มันโปร่งนะพี่น้องนะครับ ตรงนี้นะครับ นะเพราะว่า มันมาอีกแล้วนะครับ lumpy skin นะครับ ภัยเงียบภัยเงียบเรียกภัยเงียบครับพี่น้อง มาอีกแล้วนะครับย่านนี้ก็เป็นหลายหลายคอกเลยครับ แต่ผมก็ป้องกันไว้นะครับ อย่าให้มัน มา ที่คอกเราก็พอนะครับพี่น้อง นะครับหิวหิวหญ้าแล้วใจเย็นใจเย็นนางแดงหิวหญ้าแล้วยังไม่ได้ออกหิวหญ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาหญ้าให้กินก่อนนะครับพี่น้อง นี่ครับ กินดีครับกินเต็มปากนะครับ เลี้ยงวัวสองตัวนะครับ ไม่ต้องใช้ต้นทุนนะครับหญ้าก็ไม่ได้ซื้อพี่น้องครับ ฟางก็ไม่ได้ซื้อครับ สองตัวนะครับเหลือเฟือนะครับช่วงวัวถูกนี้นะครับ เหมาะกับการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ไม่ต้องรีบขายนะครับเลี้ยงให้อ้วนเอาไว้นะครับ พัฒนาสายพันธุ์นะครับช่วงวัวถูกๆเนี่ยพัฒนาดีนะครับ แต่มาพัฒนาตอนวัวแพงเราก็ซื้อวัวมาพัฒนาเนี่ยมันก็จะแพงราคามันสูงนะครับ ถ้าจะพัฒนาตอนนี้ก็ ราคาถูกนะครับ เราก็พัฒนาไว้ก่อนนะครับ วัวนะครับ นี่นะครับ ยินดีนะครับ หญ้านะครับ มันเรียกหญ้าผสมนะครับที่บ้านนะครับ ผสมกันเลยวันนี้นะครับ จะสายค่อยออกครับให้ที่มันแห้งก่อนนะครับพี่น้อง นะครับ นี่นะครับ ยินดีนะครับ วันนี้ก็ บ้านๆข้อกันบ้านนะครับก็มา เอาหญ้าให้วัวนะครับเป็นกิจวัตรประจำวันของ ชาวเลี้ยงวัวคนเลี้ยงวัวอยู่แล้วนะครับ ไปไหนก็ไม่ไปไหนก็ก็ไม่พ้นกับวัวนะครับต้อง เอาหญ้าให้กินก่อนแล้วก็ไปทำภารกิจ ต่อได้นะครับ เลี้ยงเขาแล้วนะครับต้องให้ให้ให้กินให้อิ่มนะครับ อย่าให้มัน ผอมนะครับ เวลาวัวกินไม่อิ่มเนี่ยมันจะมันจะร้องนะครับมันรู้นะครับ เพราะมันพูดไม่ได้พี่น้อง นะครับ นี่นะครับ พอมันกินอิ่มปุ๊บมันจะนอนเคี้ยวเอื้องสบายนะครับ นี่ครับ กินดีนะครับ เต็มปาก รับชมคลิปนี้แล้วนะครับ มีรายละเอียดการเลี้ยงวัวนะครับราคาวัวนะครับในพื้นที่ต่างๆในประเทศไทยนะครับ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ เรื่องการเลี้ยงวัวเนาะนะครับแลกเปลี่ยน วิธีการเลี้ยงวัวนะครับสายพันธุ์นะครับคุยสายพันธุ์นะครับเรื่องการพัฒนาครับพี่น้องนะครับ ร่วมกันพัฒนานะครับให้วัวมันสวยงามโครงสร้างดีเนื้อดีนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับสำหรับนี้สวัสดีครับ